สวัสดีครับ มาได้ครับเด้อพาพุงตะลอนครับผม วันนี้ได้เมนูมาครับ เมนูแนะนำ ง่ายๆทำกินเองอยู่บ้าน ไข่ดองซีอิ๊วครับผม
Wow.
นี่ครับผมมา เริ่มเลย ไข่ใช้ไข่แบบนี้นะ ไข่มันจะซดใช้ไข่ซดกินครับ เนื้อมันจะแดงอร่อย ลูกสวย นี่ก็คราวนี้เวลาเราจะปรุงน้ำมันเนาะ นี่ใช้ ซีอิ๊วญี่ปุ่น ถ้าหานี่ครับ ถ้าหาไม่ได้ก็ ซีอิ๊วไทยเรานี่แหละใช้ได้ครับ นี่เราก็เคี่ยวน้ำตาลซะ น้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวเด้อใส่เป็นส่วนผสมมัน แค่นี้นะครับ ง่ายๆน้ำเปล่าอีกหน่อยนึงน้ำเปล่าน้ำสะอาดเด้อ คราวนี้มาดูวิธีเคี่ยวนี่ครับ นี่น้ำซุปใส่น้ำเปล่าลงไปครับผม ใส่น้ำเปล่าเซตซีอิ๊วเลือกใช้เอาจะใช้แบบไหน แต่ตัวนี้ก็จะหอมหน่อย พอได้เสร็จแล้วปุ๊บใส่ซีอิ๊วปุ๊บใส่น้ำตาลเชื่อมลงไปปุ๊บตั้งไฟคนคน ใส่น้ำซุปเดือดแล้วเราปิดไฟครับพักไว้ แล้วเรามาทำไข่ขาวกันนี่ครับ ไข่แดงไม่ใช่ไข่ขาว ไข่แดงปุ๊บเนี่ยเราเอาไข่ขาวออกให้มันเหลือแต่ไข่แดงครับ ครับผม พอเสร็จแล้วก็นี่เลยน้ำซุปเย็นแล้วใช่ไหม เราก็น้ำซุปใส่เลยครับ นะน้ำซุป ง่ายๆครับ ทิ้งไว้ประมาณ6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงก็ได้มันจะได้ไข่แบบนุ่มๆเป็นเจลลี่ แต่เขาทิ้งกันไว้1 วันนะครับ24 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็เอาออกมากินกันครับ แต่ผมจะทำแค่6 ชั่วโมงถึง8 ชั่วโมง มันจะได้ไข่แบบนุ่มๆ อร่อยอร่อยเลย ไม่แข็งมาก กลิ่นหอมชื่นใจเลย
Wow.
นี่ครับผมพอไข่มันลอย อ้าว เลที่นี่ กระเทียมจัดเลย โรยไปครับกระเทียม ใส่น้อยใส่มากตามใจชอบเด้อ ถ้าอยากกินแบบเป็นหัวก็ทุบไม่ต้องทุบใส่ไปเลยนี่กินง่ายดีครับใส่เป็นกลีบ ซอยใส่ นะครับ เพิ่มสีสันพริกจินดาแดงนี่ครับ นี่จินดาเขียว เสร็จแล้วครับนี่ง่ายๆ ปิดฝาได้เขานี่ จะไปยากอะไร ภาพ ใส่ตู้เย็นไว้ครับ1 คืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา ดูผลงานกันแล้วเรามากิน กับข้าวเช้ากันว่าจะอร่อยขนาดไหนโอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ครับผม มาครับมาต่อกัน ไข่ดองซีอิ๊ว เมื่อวานเราทำไว้ ประมาณ6-8 ชั่วโมงแต่พอดีติดภารกิจครับ เลทมาประมาณ19 ชั่วโมงแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเขาไว้วันหนึ่งอยู่แล้ว24 ชั่วโมง นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน ว่าหน้าตามจะเป็นยังไงเนาะ ไข่ดองซีอิ๊วของเราครับ ฟาร์ม เป็นยังไงเนาะ กลิ่นซีอิ๊วมาเลยครับ เดี๋ยวขอชิมน้ำมันก่อนนะ อร่อยครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวดู เนื้อไข่ดิ เนื้อไข่ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ไม่ได้ออกแข็งอะไรมากก็ยังเป็นเจลเป็นเยลลี่อยู่ มาครับกลิ่นมันยั่วใจเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเข่าหลอกลวงไม่ใช่เข่าญี่ปุ่นหรอกนะเข่าสวยเรานี่แหละโรยงาเราก็ สลายโรยทำหน้าตาอย่างคือเนาะดู มาเด้อมาเด้อนี่ เดี๋ยวลองเปล่าๆก่อนเด้อ แต่ว่าไม่ต้องจิ้มอะไรเลยลองดูสักคำหนึ่งก่อน ว่ามันจะเป็นยังไง นี่19 ชั่วโมงครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ว่าเป็นเยลลี่นะมันละลายไปเลย ไม่ต้องอะไรเลยปุ๊บละลายในปากไปเลยปกติอ่ะ บางทีพอเซ็ตเกิน24 ชั่วโมงเนี่ยมันจะแข็งแข็งก็ต้องมาการ์ดออกหน่อยหนึ่งแต่นี่อร่อยครับ มาครับ ลูกที่สอง วาบเข้าไป นี่เลยครับนี่ ฉ่ำๆเลย นะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ นี่ครับ มา เลยรวบเลย รวบเข้าไปเลย ดูสี อร่อยครับ โอ้อร่อยแท้แกเอ้ย แม่รสนี้ถูกใจแหละ อยู่ไหมตากล้อง <laughs> นะครับ จิ้มเลยซีฟู้ด แจงครับ แม่มีความสุขแสบเอ้ย แล้วมีหมูกินมั้ยเนี่ย ตากล้องเลี้ยงครับ ปวดฟันว่าไงปะกินไม่ไหวปะ เริ่มกินคนเดียวเลย อันนี้พัก ปลอดสารพิษเขาเอามาฝาก เขาบอกว่า วิธีเช็คทำยังไงวะ เอาให้ห่านกับบ้านเขากินโยนไปปุ๊บ ถ้ามันคายทิ้งแสดงว่า มีสารพิษอยู่แต่นี่ห่านกินหมดเลยเดี๋ยวผมลองกินดูที่จริงไหม มันจะขมไหม จริงของเขา เขาบอกว่าไหนมีสารพิษปุ๊บห่านคายทิ้งมันวิ่งมากินมาที่ไม่อันที่ไม่มี ใช้ได้50 บาทถุงนี้ครับ ครับ ปลูกอยู่แถวบ้านเองนี่แหละ แถวสูงเนินนี่ครับ โอ้อร่อยแท้ ดู น้ำจิ้มครับ โอ้คอย ฝนจะตกเลยแกเอ้ย มือตึ๊บเลย ไปไหนก็ไม่ได้ หาแนวจิ้มก่อนเด้อ ว่า ผักชีนี่เลย ดีเลย ลองบีบมะนาวดูว่าเป็นยังไง ผ่ามะนาวไว้แล้ว นะครับ นี่เลยมะนาว จิ้มเลยนี่ซีฟู้ดก็อร่อยอยู่แต่ว่าลองได้หลายสูตร อยากรู้รสชาติจะเป็นยังไง นี่ครับก็กระเทียม มันก็อร่อยอีกแบบนึงนะ แต่ว่าพริกจินดาเมื่อวานไอ้สีเขียวสีแดงนะครับ ไม่เผ็ดเลยหวานนั่นแหละ ปกติมันจะออกเผ็ดๆเนาะเวลากิน อันนี้พอไปดองซีอิ๊วปุ๊บ หวานเลยครับ เสียงฝนมาแล้วครับบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลย ตกหรอ ครับมา นี่เลย ปกติกระเทียมมะพริกเนี่ยกินไม่ได้เนี่ยมันจะเผ็ด แต่มันหวานครับมันไม่เผ็ดเลย เผ็ดปลายนิดหนึ่งเผ็ดตอนสุดท้ายนิดเดียว กำลังดี ลองไหมครับตากล้อง กินไม่ไหวใช่ไหม
อืมไหว
นี่บีบมะนาวเลยจะวัดเขาให้ มา คำเดียวเลย ลองวางไปลองทำกินดูแล้วครับง่ายๆนี่ดูแล้ว ประยุกต์เอาได้หมดเลยเนี่ยพวกกุ้งอยากกินกุ้งแช่ซีอิ๊วก็ทำได้แซลมอน แช่ซีอิ๊วก็ได้ครับ สูตรเดียวกันหมดเปลี่ยนแค่อุปกรณ์แค่นั้นเอง วัตถุที่จะใช้เป็นอะไรแค่นั้นเองครับ ของกิน วนไปเรื่อย เสียงฝนมาแล้วครับ ซูซ่าซูซ่าเลย ครับเนี่ย ผมเยี่ยมเลย อร่อยครับแนะนำครับเมนูนี้นะครับ ง่ายประหยัด ใช้ทุนไม่เยอะหรอกครับ นะครับ สองท้าย นี่เลย นี่ ตามด้วยมะนาว จวดเข้าเลย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่อยากให้แฟนงองแงกดติดตาม ขอบคุณครับพาพุงตะลอนแล้วเจอกันคลิปหน้า รอลุ้นต่อไปว่าจะเป็นเมนูอะไรสวัสดีครับ